ฮัลโหล สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยจันก็มีรีวิวขำๆ มาให้ดูกันนะคะ เป็นอุทาหรณ์ เป็นอุทาหรณ์แบบ พังๆ ที่ไม่ควรที่จะทำนะคะ เรื่องเลยดีกว่า อ่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณสัก สองสาม อาทิตย์ก่อน เจนก็เกิดการอยากตัดผม เพราะว่าผมยาวแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนจะต้องกลับมาสระผมทุกวัน เวลาที่เราออกไปข้างนอกกลับมาจากข้างนอกเนี่ย เจนก็ต้องสระผมทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วกว่าจะแห้งเนี่ยมันนานมาก เจนก็คิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะกลับไปไว้ผมสั้นอีกรอบนึงเพื่อให้มันง่ายต่อการสระผมของเรานะคะ แล้วเรื่องมันก็เกิดขึ้นตอนนี้แหละ
เนี่ยปกติ
คือหรือว่าทุกครั้งที่เจนต้องการจะตัดผมเนี่ย เจนก็จะใช้วิธีเดิมๆที่เคยทำอยู่แล้ว ดูจากใน YouTube นั่นแหละ เหตุเกิดจากใน YouTube นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ย ปกติวิธีเจนตัดผมเนี่ยเจนจะรวบ ผมทั้งหมด เวลารวบรวบแบบนี้ได้เลยนะคะ รวบแบบนี้ แล้วก็เราแสกกลางแล้วเราก็รวบ มัดหลวมๆ แล้วก็มัดอีกอันนึงหลวมๆ อีกอันนึงเนี่ยเรามัดแน่นหน่อยก็ได้ เพราะว่าอันนั้นคือจุดที่เราจะต้องการตัด อันนั้นเนี่ยมันอาจจะยากสำหรับบางคนที่ยังไม่เคยตัดผมเองมาก่อน มันจะรู้สึกว่ามันมันมองไม่เห็นแล้วมันก็แบบลำบากในการตัด แต่สำหรับเจนเจนตัดมาบ่อยมาก แล้วแล้วรอบนี้แล้วรอบนี้เจนก็อยากตัดอีก แต่จะรู้สึกว่าโอเคฉันจะไม่ตัดบ๊อบแบบเดิมที่ฉันเคยตัดแล้ว ฉันจะต้องเปลี่ยนแนวได้แล้ว เพราะฉันโตแล้วอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆไม่ใช่หรอก เจนก็แค่อยากจะลอง วิธีตัดให้มันแบบ ให้มันให้มันแบบโอเคหน่อยอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยเปิดไปดูใน YouTube แล้วมันก็มีหลายวิธีมากในการตัดผม ซึ่ง ตอนที่เจนดูคลิปอื่นๆเนี่ยเจนก็รู้สึกว่าดูแล้วไม่น่า work ก็ไปดูอยู่คลิปหนึ่งคลิปนี้ค่ะเพื่อนๆจะเอาให้ดู
เป็น
คือจริงๆเขาก็ไม่ได้ผิดนะ มันผิดที่ตัวเราที่ไม่เข้าใจ ว่า ว่าจริงๆแล้ว you จะต้องทำแบบไหนต่างหาก โอเคจะให้ดูคร่าวๆค่ะ
คลิปนี้
ที่จะดูมา เห็นไหมคะเขาจะรวบไว้ข้างหน้าแล้วก็ค่อยๆตัด ใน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 แบบที่เขาที่จะลักษณะตัดแบบนี้แต่สิ่งที่จะสงสัยตอนที่ดูคลิปนี้คลิปนี้ในลักษณะแบบนี้ก็คือทำไมเขาตัดกันนิดเดียว
เนี่ยฉันก็ดูมาหลายคลิปมาก
คือพอรวบเสร็จปุ๊บปลายผมอยู่ประมาณแบบว่าปากไม่ก็แค่ถึงจมูกที่เขาตัดกัน แต่สิ่งที่จะเล่าให้ดูว่าสิ่งที่ฉันทำอ่ะ คือมันไม่ควรจะทำ เพราะว่าจนอยากจนอยากได้สั้นไงทุกคนประเด็นอะ จนอยากได้สั้น
ใช่ไหม
จนก็เลยและดูดูความอยากได้สั้นของเจนเจนก็เลยตัด มันขึ้นมาถึงตรงนี้ แต่ตอนที่เจนกำลังตัดอยู่ตรงเนี้ยเจนคิดในใจว่า เอ้าถ้าตัดสั้นตรงนั้นน่ะไอ้ตรงนี้มันก็ต้องสั้นด้วยสิวะแต่ว่าคือด้วยความว่าตอนนั้นก็คือแบบไม่ได้นึกถึงไงว่าเออมันจะออกมาสั้นอะไรเงี้ยแล้วพอเสร็จแล้วพอตัดเสร็จปุ๊บพอปล่อย้ผมลงมาเท่านั้นแหละค่ะทรงที่ได้มาก็จะเป็นทรงยุคเก้าสิบแล้วก็ตรงเนี้ยตรงปลายข้างล่างเนี่ยก็จะไม่เป็นแบบนี้นะก็จะเหมือนลากไซนิดนึงเบาๆแล้วก็เพิ่งมาแล้วก็มาแต่งใหม่ข้างล่างเนี่ยก็คือมันทำไปแล้ว
โอ นี่โอ้ แล้วทีนี้ไม่ได้
มันแก้ลองไปดูในคอมเมนต์คือก่อนที่จะตัดจนดูคอมเมนต์แล้วนะแต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรเพราะว่าดูบางคนตัดตรงนี้ก็โอเคตรงนี้ก็โอเคตรงนี้ก็โอเคคือทุกคลิปสามคลิปที่ดูมันโอเคหมดเลยไงแต่ว่ามันดันมีคนมาเมนว่ามันพังมันไม่ work แต่ตอนนี้จะเข้าใจแล้วว่าคำว่าไม่ work ของเขามันคืออะไรค่ะเพราะว่ามันตัดสั้นมากไม่ได้มันจะได้แค่โอเคระดับนี้ระดับนี้แล้วก็ระดับนี้ใช้ได้คลิปนี้โอเคผ่านทรงนี้ได้ผมจะออกมาโอเคเลยเป๊ะมากดีมากเพราะว่าเจนตัดไล่ระดับมาเหมือนกันแล้วพอมาถึงตรงนี้จะคิดเลยว่าตัดเท่านี้แล้วพอปล่อยออกมามันก็ดูไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ฉันอยากได้สั้นกว่านี้อะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้เจนตัดบ๊อบซะส่วนใหญ่ จบคือเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกลับมาขำกับความปังๆของฉันนะคะ เดี๋ยววันหลังมีคลิปอะไร มีวิธีอะไรเด็ดๆนะคะก็จะมารีวิวให้ดูนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ